หมอมาแนะนำเครื่อง Duo Skin and Lifting ที่จะช่วยยกกระชับสำคัญที่สุดคือไม่เจ็บเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอบิวแพทย์ประจำ Persona Clinic ค่ะ สาวๆ เบื่อกันไหมคะ ที่จะต้องทำ HIFU ซ้ำไปซ้ำมา วันนี้หมอมาแนะนำเครื่อง Duo Skin and Lifting ที่จะช่วยยกกระชับด้วยคลื่นพลังงานวิทยุพลังงานสูง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ตั้งแต่ผิวที่อยู่ชั้นบนสุด จนกระทั่งถึงผิวที่อยู่ชั้นลึกสุดค่ะ
คุณหมอครับ แล้วเครื่องนี้ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้างครับ
ข้อ 1 ช่วยกระชับใบหน้าให้ผิวหน้าแน่นไม่หย่อนคล้อยค่ะ ข้อ 2 ช่วยสลายไขมัน โดยเฉพาะบริเวณแก้มและเหนียงที่สาวๆเป็นกังวลกันค่ะ ข้อ 3 ช่วยทำให้มีผิวหน้าที่เนียนนุ่ม และมีรูขุมขนที่กระชับค่ะ และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดคือไม่เจ็บเลยค่ะ แค่รู้สึกอุ่นๆที่บริเวณผิวเท่านั้น และไม่ต้องแปะยาชาก่อนทำด้วยค่ะสำหรับสาวๆ คนไหนที่มีปัญหาผิวหน้าและอยากแก้ผิวหน้าให้ดีขึ้นอย่างที่หมอกล่าวมาข้างต้น ทัก inbox เข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ